ออกก่อนดีไหมเดี๋ยวเป๋ เป๋กระเป๋าออกดีไหมเดี๋ยวเปื้อนแป้ง เอาละครับ แขนนี้ แขนนี้ เอาละครับ เราจะวัดกันที่ความเร็วนะครับใครหมดก่อนชนะนะครับใครหมดก่อนชนะ นะครับถ้าพร้อมแล้วระวังนะครับ ระวังไป เนไปเนไป ใครเสร็จแล้วไปต่อท้ายแถวใครเสร็จแล้วไปต่อท้ายแถว เอาละครับ ไปแล้วครับไปแล้วแถวหลังนั่งลงสิครับนั่งลงใคร ใครทีมงานคนอื่นใครที่ยังไม่ถึงตัวเองนั่งลงครับนั่งลง สีอื่นครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครหมดแล้วหรือหมดก่อนนะครับ นั่งลงไปครับ นั่งลงไป รู้ว่าสีฟ้าจะแพ้กับไอ้คนนี้แหละ ตัวเต้น ใครหน้าขาวแล้วนั่งลงครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าสีไหนนำนะครับอย่าเพิ่งเช็ดอย่าเพิ่งเช็ดหน้าออกนะครับอย่าเพิ่งเช็ดหน้าออกเพราะเราจะดูจำนวนคนที่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาก
ไอ้นี่ไวมาเฮ้ยไอ้ดูเสื้อเขียวนะครับไวมาก แป้งหมดยังครับ สีไหนหมดแล้วเฮดังๆนะครับสีไหนหมดแล้วเฮดังๆสีไหนหมดแล้วเฮดังๆทีมงานเติมแป้งหน่อยทีมงานเติมแป้งหน่อย เอาละครับสีสีอะไรชนะหนึ่งนะครับสีเขียวที่หนึ่งสีฟ้าที่สอง แล้วก็สีอะไรครับ อะไรครับกรรมการผมไม่เห็นนะครับ
เป็นคนปะแป้งไม่ใช่เหรอพี่
สีไหนชนะครับ
เป็นคนปะแป้งไม่ใช่เหรอ
ฮะ สีอะไรก่อนครับ เนื่องจากมีการเถียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสิน
เริ่มใหม่
ขอพี่ผู้ชายอีกสี่และสามคน